จบรัก แปด ปีได้พระเอกรุ่นพี่ดามใจ ฮาน่า ลีวิส ฟุ้งรักออกสื่ออ๊อฟชนะพล คบ สอง ปี ลุ้น plan วิวาห์รอบสองก่อนหน้านี้เป็นกระแสฮือฮาและมีคนพูดถึงกันมากกับนางรำชุดม่วงที่สวยโดดเด่นสำหรับนางเอกฮาน่า ลีวิส ที่เธอหนึ่งในคณะนางรำก่อนที่นักร้องนักแสดงดังอย่างโตโน่ภาคินจะเริ่มทำภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงหนึ่งคนว่ายหลายคนให้เป็นกระแสในทางที่ดีทุกคนชื่นชมและกลับมาติดตามผลงานของเรายอดติดตามต่างๆก็เพิ่มขึ้นแบบตัวเลขเห็นเลยว่าจำนวนหลักพันหลายคนก็สงสัยว่าคนนี้เป็นใครทำไมไม่เคยเห็นหรือบางคนก็บอกว่าว่าแล้วหน้าคุ้นนักแสดงช่องเจ็ดนี่เองดีใจที่ทุกคนให้การตอบรับและสนใจเราดีขนาดนี้และชื่นชมเราด้วยก็ดีใจที่อย่างน้อยมีคนเห็นเราเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์แบบจริงๆเลยวันแรกก็ยังไม่เท่าไหร่วันที่สองก็ยังมีคนพูดถึงอีกก็ข้างนอกเจอใครก็ทักว่าสาวชุดม่วงส่วนใหญ่จะบอกว่าวันนั้นเราสวยเลยสวยมากก็บอกเขาไปว่าหนูคงใส่ชุดไทยขึ้นค่ะพี่วันนั้นเราแต่งหน้าเองให้พี่ที่รู้จักกันช่วยรวบผมให้แต่งตัวให้เรานิดนึงซึ่งสาวฮาน่านั้นกำลังคบหาดูใจอยู่กับอ๊อฟชนะพลในช่วงที่หนุ่มอ๊อฟเองเพิ่งจะยกเลิกวิวาห์กับอดีตรักครั้งเก่ามาไม่นานโดยก่อนหน้านี้สาวฮาน่าเคยพูดถึงความรักครั้งนี้เอาไว้ว่าเขาเป็นคนที่พูดเพราะมากไม่ใช่พูดเพราะเฉพาะกับเราคนเดียวค่ะกับคนอื่นก็พูดเพราะตอนนี้เรียกว่ากำลังศึกษาคบหาดูใจกันอยู่มันก็ไม่มีอะไรมาปรับกันมากเพราะเรานิสัยคล้ายๆกันคือเวลาที่มีอะไรความที่เขาโตพี่เขาพูดหรือบอกอะไรมาด้วยความที่เขาโตกว่าเขาก็จะมีเหตุผลเราก็จะเข้าใจอย่างที่บอกนิสัยคล้ายๆกันมันเลยทำให้คุยกันง่ายค่ะแล้วก็ดูแลเราดีมากๆใส่ใจเราในเรื่องที่เราไม่คิดว่าเขาจะใส่ใจเราด้วยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกประทับใจในตัวเขาค่ะด้านออฟก็เปิดใจว่าเรื่องงานวิวาห์เรื่องข่าวดีผมให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเพราะว่าในจุดนี้ให้มันไปพร้อมกันทั้งสองฝั่งดีกว่าแต่ถ้าถามผมว่าผมก็อยากมีครอบครัวไหมก็อยากมีครับและคุณแม่ผมก็อายุเยอะแล้วท่านก็อยากอุ้มหลานเป็นเรื่องปกติครับอีกอย่างผมเป็นน้องคนสุดท้องด้วยพี่คนโตผมอายุสี่สิบกว่าหมดแล้วมันเป็นเรื่องปกติครับคนเป็นแม่อายุเยอะแล้วก็อยากให้ลูกเป็นฝั่งเป็นฝามีหลานให้ท่านอุ้ม